อันนี้มันเต็มเร็วกว่า เข้า ไล่แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็อะไร เขาไล่เลยอ่ะ ไอ้คารามาเติมอ่ะ ถึงมาแล้วตอนเนี้ย มาโน้นอ่ะ ตรงนี้นะไอ้ท่อ
เปิดเลยครับ เปิดเลย
เร่งแรง อันนี้เป็นกล่องเดิม
อ๋อ ถือว่าจะเป็นคู่แฝดอีกอีกคันนึงได้ไหมเป็นคู่แฝดได้ป่ะเนาะ
ได้ครับ ครับ
สีขาวๆแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของแต่ง
ครับ
สักเท่าไหร่เพราะว่าก็จะดูอย่างที่มือเบรกก็ยังเป็นของเดิมอยู่
เดิม
และคันนี้ไม่ได้เจาะคลัตช์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็ยังเป็นปั๊มเดิมป่ะ
ปั๊มเดิมครับ
ปั๊มเดิมจานก็แค่ไป milling เพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับไล่เบาด้วยนอกนั้นก็สวิงอาร์มก็อลูมิเนียม
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ไล่ ไล่ไล่ไล่เบาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วส่วนส่วนดุมนี่ของเดิมไหมครับ
ย่นเอา ครับ ดุมเดิมทำครับเป็นของช่างหลัก
อืม
ครับ
นะครับก็มีกัดเซาะ milling เพิ่มเติม วงล้อจะเป็นวงล้ออาร์กอน
ก้อนครับ
อาร์กอนนะครับตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งเท่ากันไหมหนึ่ง
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่เหมือนกันนะครับแต่คันนี้
ครับ
ใส่เป็นยาง ไอ อาร์ ซี
ครับตัวป้ายเหลืองครับ
ไอ อาร์ ซี อ๋อ ไอ อาร์ ซี ป้ายเหลืองนะครับ
ครับเขาเรียกกัน ไอ อาร์ ซี ป้ายเหลือง
อืมตัวเนี่ยครับ Is My Dust นะครับ
ใช่
ขนาดมันเฮ้ยขนาดอันนี้มันเท่าไหร่ห้าสิบ ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดเหมือนกัน
ห้าสิบทับร้อย
นะครับส่วนยางด้านหน้าก็จะเป็น เป็น ไอ ซี Is My Dust ป้ายเหลืองเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น เป็น ขนาด สี่สิบห้า เก้าสิบ สิบเจ็ด ตัวนี้วงล้อก็เป็นวงล้ออาร์กอน
ครับ
หนึ่งจุดสอง เหมือนกันนะครับ เอาละครับภายนอกให้ชมกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้เครื่องยนต์ ห้าหก ลูกห้าหก
ลูกห้าหกชักเดิมครับวาล์วเดิมครับแล้วก็ลิ้น
ชักเดิม
เอส เค เอส ลูกสูบ เอส เค เอส
ลิ้น เอส เค เอส
ครับ
ลูกสูบ เอส เค เอสลิ้นลิ้นใช้ลิ้นเท่าไหร่
ครับ ใช้ลิ้นยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปด
ใช่ครับลิ้น C ของเอ่อ ซี เอ็น ซี ของ เอส เค เอส
นะครับลูกสูบเมื่อกี้เห็นตั้มเอาลูกสูบที่เป็นของ เอส เค เอส เอง
อ๋อ
เอามาเอามาโชว์หน่อยครับ
ครับ อ๋อได้ครับแต่
เอามาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยว่ามันมีเอกลักษณ์หรือมัน มันทรง มันมีจุดเด่นของตัวลูกสูบ เอส เค เอส เป็นยังไงนะครับ เนี่ยคือคิดเนี่ยแหละอย่างที่บอกทีแรกผมจะมาตามถ่ายคันนี้ครับแต่นี่แหละมีของแถมติดไม้ติดมือกลับมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมด้วยครับว่า เวฟ ตัว แอล อี ดี นั้นขยับไปถึงไหนแล้ว
อันนี้ ครับแต่ในอันนี้จะเป็นตัวอย่างของลูกร้อยสิบ ไอ
ครับ
ตอนนี้เอ่อ เอส เค เอส จะทำเป็น ซี เอ็น ซี แล้วครับปาด ซีเอ็น
ครับ
ซี หลบวาล์ว ซี เอ็น ซี
ครับ
คือทุกอย่างจะเป๊ะหมดเนี่ยครับต้องด้านหัวแล้วก็ด้านท้าย
ครับ
เพื่อที่จะเวลาเราคุยกับลูกค้าเวลาวัดซีซีฝาเราจะรู้อัตราส่วนกำลังอัดเลยว่าอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ
ทีนี้เราจะสื่อสารกับลูกค้ารู้เรื่องก็แก้ไขแก้ลดแก้การได้ง่าย
อืม อ๋อมันจะแก้ได้ได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราจะยืน ซี ซี ไว้เอ่อ องศาลูกไว้เท่านี้เลย
ครับ
แล้วก็จะปาด ซี เอ็น ซี ทุกลูกหลบวาล์วคือจะเท่ากันหมด
จะเท่ากันหมดนะครับคราวนี้ก็มันก็ง่ายต่อการสวิตช์ละ
ใช่ครับแล้วก็ ครับ
ไอ้ข้างล่างอ่ะที่เรากัดกัดไว้ข้างล่างเงี้ย
เนี่ย ซี เอ็น ซี เดินหมดเลยครับ
ซี เอ็น ซี เดิมหมดเลยนะครับ
ลูกหนึ่งใช้เวลาทำประมาณครึ่งชั่วโมง ต่อหนึ่งลูก
อืมแล้วไอ้ข้างล่างเนี่ยผมสงสัยว่าทำไว้เราไว้ทำเพื่อ
ไล่เบาครับ
ไล่เบา
ใช่ครับเพราะว่าเรื่องน้ำหนักจะมีผลมาก
อ๋อเรื่องน้ำหนัก
ครับ
น้ำหนักตัวนี้มันลูกตัวนี้มันอยู่สักเท่าไหร่ครับ
ก็ใกล้เคียงกับลูกเดิมติดรถครับหนักกว่ากันนิดหน่อย
ใกล้เคียง หนักกว่านิดหน่อย
ใช่ครับขณะอ่าลูกเดิมมันห้าสองสี่นี้มันห้าหกหัวนูนแต่น้ำหนักใกล้เคียง
อ๋อ อ๋อ
ครับเพราะว่ามีผลเยอะมาก
โอเคโอเคเพราะว่าเพราะว่าลูกเดิมมาให้สี่ตัวแต่ตัวนี้ลูกห้าหก
ห้าหก
แน่นอนน้ำหนักมันต้องมีมีมากกว่าแต่ว่าตอนนี้เราไล่ไล่ให้น้ำหนักใกล้เคียงกันแล้ว
ใช่ครับ ใกล้เคียง ใช่ครับ
อ่าครับ
ก็แล้วก็ขยับจากนี้ก็เป็นลูกฟอสแล้ว
ลูกฟอส
จากไต้หวันเหมือนกัน test แล้วทดสอบแล้วกำลังนำเข้ามาอยู่ ให้มันเอาเอามาเข้าคู่กับเสื้อเซรามิก ครับ
อืม
ตอนนี้ เอ ส เค ก็ขยับไปเป็นเสื้อเซรามิกเป็นเราก็เล่นเป็นงานไต้หวันจะแทบทั้งหมดแล้วครับ
ครับ อ๋อ
ใช่ครับ
เอาละครับ มาดูกันคันนี้ลูกห้าหก นะครับ ลูกห้าคันคันนี้ออกไปไปวิ่งมาหรือยังครับ
คันนี้ผมตอนแรกผมวิ่งตัวไม้ไว้แต่เป็นกล่อง remap ก็หลุด หนึ่งร้อยหก ลงมา เกียร์สามก็เกือบหนึ่งร้อยหก น้ำหนักคนขี่ หกสิบสี่
นะฮะ
ครับ แต่ตอนนี้ผมได้ปรับใหม่แล้วเป็นรถ สองร้อยหนึ่ง เมตร พอดีอาทิตย์หน้าจะมีแข่ง ผมก็เลยปรับเป็น
ครับ
สองร้อยหนึ่ง เมตร แล้วเป็นกล่องเดิม จะไปลองวิ่งดูครับ
อืม โอ้โหเอาไปลองวิ่งดูครับกล่อง
ครับ
remap ด้วย
ครับ เป็นตอนแรกปรับหลังถนนแล้วก็มาปรับไปเป็นในสนามแล้ว ครับ
อ๋อ
test สองร้อยหนึ่ง เมตรดู
เป็นสองร้อยเมตรอยู่นะครับ
ครับก็จะเป็นรถ test อะไหล่ห้าหกคันนี้ครับ
อ๋อมัน test อะไรฮะ
ครับ
test อะไรฮะตัวนี้พวกชุดคงชุดคลัตช์ก็
เดิมหมดครับ
เดิมหมดเลย
ช่วงล่างให้เดิมๆครับช่วงล่างไม่เคยใช่ครับ
เกียร์ก็สี่เกียร์เหมือนเดิมนะครับ
ต้องติดรถ
ท่อนท่อนล่างนี่ของเดิมหมดเลย
ของเดิมหมดเลยครับ
คันนี้ใส่โซ่สเตอร์ไว้เท่าไหร่สิบเอ็ดฟันเลยเหรอครับ
คันนี้จะเป็น สิบสี่
สิบสี่
สามสอง ครับ
อ๋อสิบสี่สามสองนะครับ
เพราะว่ากล่องเดิมมันจะลง ใหญ่ไม่ได้ก็เล็กไม่ได้ มันเป็นรถสองร้อยครับ สิบสี่ สามสอง ก็ถือว่าสเตอร์เล็กอยู่นะครับ เพราะว่ารถสองร้อยแล้วเป็นกล่องเดิม
อืม
ถือว่าสเตอร์เล็ก
อืม ครับ
เพราะว่ารถดันโลบางคันยังไม่ใส่เล็กเท่านี้เลย
อืม
ครับ ส่วนใหญ่รถที่ผมทำหรือ ในอะไร เอ เค เอส เนี่ยจะลงสเตอร์ได้เล็ก
ครับ
เพราะว่า cam ค่อนข้างจะมีกำลังแล้วก็ กินเบอร์สเตอร์ได้เล็ก
ตัวนี้ใส่แคม
เอ เค เอส หมดอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ
ขยับจากของเดิมเยอะไหมครับ
ขยับอ่าตอนนี้จะใส่อยู่ที่ หกจุดห้า ครับ ทำท้ายวาล์วใหม่ทั้งหมด แต่เป็นวาล์วเดิมนะครับ แต่กดท้ายกดไหลกดหลอดใหม่หมด
โอ้
ครับ
แหมน่าเสียดายมีของให้ของ
อ๋อ มีอยู่ครับเดี๋ยว
เหรอ มาดูดูดูของดูของมาดูของกันนิดนึงครับ
มีอยู่มีอยู่
ไหนไหน ไหนไหนพี่ตั้มเอามาให้ดูกันขนาดนี้แล้วก็ขอดูของกันนิดนึงครับว่า แฮมของ เอส เค เอส ที่ใส่ในตัว LED คันนี้ครับลูกห้าหกคันนี้ มันมีรูปทรงหรือว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวครับรอให้พี่เขาไปหยิบสักครู่หนึ่งครับ เนี่ยครับคันนี้ก็มาแบบคลีนๆเหมือนกันนะครับเบาะ หลายคนที่อาจจะถามว่าเบาะตรงนี้มาจากไหนครับก็นี้ครับ ที่ตลาดภูครับ คันนี้ได้ปรับรถให้เป็นรถสนามแล้วนะครับวิ่งสองร้อยหนึ่งเมตร เอาละครับ อันนี้ ก็เป็นรถ รถที่กำลังปั้นอยู่สองคันนี้
อันนี้มันห้าสามของเดิมครับก็ จอดอยู่นานครับรอสนามเปิดอยู่
รอสนามเปิด
ใช่ครับคันนี้ก็ทำรถแข่งอยู่ครับก็ test อะไหล่มันส่วนมากเป็นรถ
ครับ
test อะไหล่ครับ
อืมในส่วน
แล้วก็อันนี้เป็นแว้นหลักเดิม
ไว้หลักเดิมนะครับ
ครับไอ้รถตะวันดิ แอล อี ดี ตัวแข่งไอ้เบอร์สามอ่ะ
ตัวแข่งเบอร์สาม
เออ แอล อี ดี
นะครับ เดี๋ยวมาดูแคมตัวนี้กันนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง ท่อนบนเนี่ยถ้าเป็นของ เอส เค เอส
ทุกอย่างอะไรรถนี้ต้องเป็น
เลย
เอ เค เอส หมดครับลูกสูบเสื้อสูบฝาวาล์วลิ้นเร่งคือ
อืม อืม
ต้องเป็น เอ เค เอส หมดแล้วก็ผลิตเอง
แล้วคันนี้ใช้ลิ้นลิ้น
ลิ้นยี่สิบแปดของ เอ เคเอส
ลิ้นที่แปด
ครับ จะแตกต่างจากที่อื่นครับทรงจะเป็นอย่างนี้
ดูหน่อย <laughs> ดูหน่อย
เนี่ยครับ
อยากดู
เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้
ครับ
เป็นลิ้น ซี เอ็น ซี ครับ ตัวตั้งอากาศจะอยู่อย่างนี้แยกกันมาชัดเจนแล้วก็ ข้างในจะฝังเป็นลูกปืนเข็มเพื่อให้ยืดอายุการใช้งาน
อืม
ไม่ให้มันสึกของแท้มาไม่มีไม่เป็นลูกปืนนะครับเป็นมีเนียมกับเหล็กอยู่อย่างนี้แต่ผมทำลูกปืนเข็มฝังเข้ามา
ครับ
แล้วก็ค่า ที พี เอส เหมือน ค่าบิดนะครับจะได้มากกว่าลิ้นเดิม
ครับ อ๋อ
เหมือนเราเปิดคันเร่งได้เยอะกว่าก็จะวิ่งกว่าแล้วก็ไม่มีอะไรบัง
โห
ตัวนี้จะเลียนแบบมาจากรถบิ๊กไบค์นะครับ
อ๋อ
ตัวพันนะครับ
ครับ
ตรงนี้เลยแบบนี้เลย
ตรงนี้เลยแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ เนี่ยครับเอาแนวคิดมาจากพวกบิ๊กไบค์
อืมแล้วตัวนี้หัวฉีดนี่หัวฉีดเดิมไหม
หัวฉีดจะเป็นอของฟอร์ซ่าครับ
อ๋อใส่ของฟอร์ซ่าไว้
ตัวสับ แคมก็จะเป็นตัวนี้
เอาดูแคมตัวนี้นะครับ
เนี่ยครับ ยกเยอะแต่เราต้องกดท้ายวาล์วใหม่ครับ แล้วก็สปริงก็เป็น เอส เค เอส
สปริง เอสเคเอส
ตัวเดียวใส่ได้เลย ครับ
มีไหมมีให้ผมดูไหม
มีครับจะเป็นต้องเข้าคู่กันกับคู่นี้
อ๋อ นี่แหละครับนี่ หน้าตาของแคมรูปห้าหกครับ
ต้องกดท้ายวาล์วให้ได้สามสิบเอ็ดครึ่งแล้วก็ใส่สปริงตัวนี้เข้าไปตัวเดียวคือใช้ได้เลย พอดีเลยครับ
ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้แคมจะ หนึ่งพัน สปริงหกร้อยครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท
อ๋อครับผมถามเลยเพราะว่าเดี๋ยวมีคนถามแน่นอนแล้วลิ้นนะครับ
ครับ ลิ้นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับ
ลิ้น หนึ่งพัน บาท
ครับ
ทำมาเพื่อรูปห้าหกโดยเฉพาะเลย
เอ่อ
ทำได้หรือใส่ได้ถึง
มันจะมีสามสิบมิลอีกไซส์หนึ่งจะมีสองไซส์ครับสามสิบกับ
อ๋อ
ยี่สิบแปด
ครับ
ก็ใส่ห้าหก ห้าเจ็ดกำลังดีครับประมาณเนี้ย
อืมเอาครับ
แล้วก็ร้อยสิบไอก็จะเป็นใส่ห้าสาม
ครับ
นี้ครับ
เอาละครับเป็นข้อมูลที่ ที่ทำให้เพื่อนๆได้ได้เห็นได้เห็นแล้วก็ลองเอาไปใช้กันดูได้ครับ เพราะว่ามันแทบจะใส่ เอาไปใส่ก็เอาไปใส่ได้เลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวนี้ก็จะทำอะไรให้ลูกค้าไปใส่แบบประกอบง่ายๆ
ง่ายๆเนาะไม่แล้วก็ราคาไม่แรง
ครับไม่ต้องคิดเยอะ ครับ
จับต้องได้
ทำรถก็เอ่อทำให้มันตึงไว้ก่อน
ตึงไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขยายฝาหรืออะไรออกเงี้ยครับตึงไว้ก่อนดีกว่าดีกว่าเราไปทำแบบโป่งไปหรือโล่งไปเงี้ยเรากลับแก้ยาก
ครับ อืม
ครับ
คันนู้นเขาใส่ท่อ เอ เค เอส เนาะ
เอส เค เอส ครับแล้วก็ เอ เค เอส ตอนนี้กำลังขอมกท่ออยู่ครับ
อ๋อ
จะได้ไม่ไม่ไม่กี่เดือนนะครับไม่เกินสองเดือนก็จะได้มก
รอ อ๋อสักครู่ครับจะได้เห็นท่อมอก เอส เค เอส แน่นอน
ใช่ครับแล้วเป็นของ เอ เค เอส โดยตรงเป็นมก เอ เค เอส เลยครับ
โอ้โห ขอขอมอกนี่ไม่ค่อยเรียบง่ายเลยนะ
ใช่ครับยากมากครับยาก
ยากครับ ฮะ ครับเนี่ยครับ เออนี่แค่สองวาล์วเนี่ยหัวเทียนใช้
ของ Predator ครับ
ครับคอยเคย
คอยตัวนี้ก็จะเป็นคอยแต่งของเอ
คอย
เค เอส เหมือนกันครับ
คอยแต่ง
ใช่ครับ เอ เค เอส ทำแทบทั้งทั้งหมดแล้วครับ
ดูคอยแต่งหน่อย
คอยคาบูเนี่ยครับปั๊มติ๊ก
เนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นชุด
ลูกสูบ เนี่ยครับก็วางเสื้อสูบเนี่ยครับ เอ เค เอส ทำแทบจะทั้งคันแล้วไป
นี่ครับ
ยันน้ำมันเครื่องแล้วตอนนี้
ยันน้ำมันใช่ยันน้ำมันเครื่องแล้ว
โซ่เซอร์ทำหมดครับ
เอาละครับ
เนี่ยครับ
เนาะอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆไม่คร่าวแล้วแหละก็รายละเอียดค่อนข้างที่จะโอเคเลยทั้งลูกสูบทั้งแคมนะครับเอามาให้ชมแล้วว่า หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับทั้งลิ้นด้วย ท่อนบน รวมถึงสปริงวงสปริงวาล์วเอ๊ะเอ๊ะมันอย่างนี้วาล์ว ยู เอ เสียนี่เราขยับเยอะไหมครับ
เขาให้กติกาเป็นวาล์วเดิมครับ
อ๋อกติกาวาล์วเดิมนะครับคันนี้
ใช่ครับ ต้องวาล์วเดิมติดรถ
อ๋อเอาละครับ
ครับ เราก็ไปใส่แคมเยอะเอาทำที่แคมเอา
เราปรับปรับองศาแคมกันเอาเนาะ
ใช่ครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูคันนี้อีกทีหนึ่งในสนามแต่อาจจะไม่ได้ไปแต่เชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีผลงานดีๆออกมาก็น่าจะได้เห็นตัวเลข
ใช่ครับก็ฝากติดตามครับห้าหกชักเดิมกล่องเดิม
ห้าหกลูกห้าหกชักเดิมกล่องเดิมครับอันนี้ปรับเป็นรถสนามเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
เอาละครับส่วนเรื่องอะไรให้ชมไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าราคาแบบไหนกันบ้างนะครับ ในคันนี้ก็ผมมาตามให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนส่วน ในอนาคตจะมีผลงานในสนามยังไงต้องไปตามชมกันครับ
ครับ
สำหรับในคลิปนี้รถคันนี้ของผมก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้ครับยังไงถ้าสนใจอะไรยังไงก็ไปที่เพจของ เอส เค เอส Racing ตั้มบางพลีได้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ Facebook ตั้มบางทีครับ
Facebook ตั้มบางพลีเนาะ
ติดต่อได้ใช่ครับสองที่
เนาะเข้าไปทักได้เพราะว่าเวลาผมใส่เบอร์โทรไว้ใน YouTube แล้วบางทีมันไม่ไม่ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้น ครับ
โอเคฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับตั้มครับ
ครับครับ